สวัสดีค่ะ ทุกคนสำบายกันดีเนาะจ้าเนาะ มาในคลิปวิดีโอนี้กะจะแปลกๆตาหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า เวลาว่างหลายกะสิบ้าๆบอๆแหน่จ้ะพี่น้อง เวลาว่างหลายคิ้วกับสีผมกะอาจจะสีบ่คือกันเนาะ ก็บ่เป็นหยัง มาในมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องสายฝอจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากฟังสายฝอ สายฝอก็เว้าไปในคลิปก่อนๆนั่นล่ะ มื้อนี้สิมาเว้าอีก สู่ฟังอีก เพราะว่าหลายๆคนกะขี้คร้าน ว่าซั่นเถาะ ขี้คร้านเลื่อนลงไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่ข้อยเว้า เพราะว่ามันหลายคัก แล้วก็จักข้อยเว้าอยู่คลิปใดจั่งซั้นนะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าใหม่ ใส่หมวกพร้อมจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกันเด้อ บ่เป็นหยังดอก ย้านวิกหลุด มันหลวมอยู่นะ จั่งซี้คือแน่นกว่าเก่าอยู่ ก้มบ่ได้เด้จ้ะ ก้มนี่หลุดปุ้ยลงโลดเด้อวิกนี่ มาเริ่มเลยเนาะ ตอนเข้าวงการสายฝอใหม่ๆ ออกเดทครั้งแรก สิมาเว้าเรื่องการออกเดทครั้งแรกของข้อยสู่ฟังจ้ะพี่น้อง ว่าเป็นแบบใดแบบใด ตอนนั้นคือว่า โอ้ ยังใหม่ๆเอี่ยมในวงการสายฝอเลยจ้ะพี่น้อง เข้าวงการสายฝอคือว่า ประมาณได้บ่กี่เดือนดอก ก็ออกเดทเลย ออกเดทเลยจ้ะ ทั้งที่ภาษาก็บ่ได้ ภาษาบ่ได้อีหลี บ่ได้ตั๋วจ้ะ บ่ได้ก็คือบ่ได้ บ่ได้ ได้แต่ ABC แล้วก็หมูหมากาไก่ สำหรับข้อย ข้อยบ่ได้ตั๋ว ข้อยบ่ได้อีหลี เพราะว่าข้อยก็เรียนจบแค่ ม.3 เรียนจบแค่ ม.3 นะคะ กะได้เรียนต่ออยู่ดอก แต่ว่าเรียนบ่จบ เอาผัวก่อน ก็เลยภาษาอังกฤษก็จะปึกๆแหน่ กะตั้งแต่สมัยแต่กี้ก็เรียน ครูก็บ่ได้สอนอิหยังเนาะ ครูบ้านนอกเฮาเนาะ เริ่มเรียนภาษาอังกฤษก็อยู่ ป.ใด ป.5 ป.5 ป.6 2 ปี แล้วก็เข้า ม.1 ม.2 ม.3 ครูก็บ่สอนภาษาอังกฤษเด้ เว้าพื้นครูซะดอก บ่สอน จักสอนอิหยังก็บ่รู้คือกัน คือว่าบ่รู้ภาษาอังกฤษเลยจ้ะ สอบยามใดก็เดาเอา เดาเอา นั่นล่ะ บัดทีนี้มาเว้าต่อเข้าเรื่อง ออกเดทครั้งแรกกับฝรั่งออสเตรเลียจ้ะ ฝรั่งออสเตรเลียเนาะ คือว่าไปพ้อในเว็บไซต์หาคู่นั่นล่ะ ในเว็บไซต์หาคู่คุยกันได้ประมาณ บ่ถึงเดือนดอกพี่น้อง คุยกันบ่ถึงเดือนดอก กะนัดพ้อกัน เจอกัน เพราะว่าเขามีแพลนจะมาเมืองไทยอยู่แล้ว ก็เลยนัดเจอกัน กะเว้ย ข้อยก็หลงมโนเนาะ หลงมโนว่า ฉันจะได้เป็นมาดามแล้วจั่งซี้นะ โอ้ย ไปเว้าสู่ผู้นั้นผู้นี้ฟังอะพี่น้อง ว่า โอ้ ข้อยสิไปอยู่กับไอ้แฟนน่ะเด้อ ว่าซั่น ไปเว้าให้สู่ผู้นั้นผู้นี้ฟัง ทั้งที่หน้าก็บ่พ้อกัน เขาอยู่ออสเตรเลียเนาะ ข้อยก็ไปเว้าสู่เขาฟังว่า เออ ข้อยสิไปออสเตรเลียแล้วเด้อปีหน้า ข้อยว่าจั่งซี้ เออ จักหน่อยข้อยสิไปหางานเฮ็ดอยู่ออสเตรเลียแล้ว ข้อยมีแฟนอยู่ออสเตรเลีย ข้อยว่าจั่งซี้ เออ ไปเว้าสู่เขาฟังแบบนี้ ข้อยนี่ก็สุดยอดคือกันจ้ะ มโน เป็นคนที่เก็บความลับบ่อยู่ แบบว่าตื่นเต้นไง ตื่นเต้นดีใจจั่งซี้นะ พอเขาแบบว่ามีเรื่องอิหยังมาใหม่ๆจั่งซี้ ก็ไปเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟัง อยากไปเว้า อยากให้เขาแบบดีใจตื่นเต้นไปนำเฮาจั่งซี้นะ เออ สมัยแต่กี้ ก็ฮอดเวลานัดเจอกัน แต่ว่าเขาบ่ได้ให้ไปรับอยู่สนามบินสุวรรณภูมิเด้ เออ เขาก็มาฮอดแล้ว มาฮอดไอ้พัทยาแล้ว อาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะ เขาจั่งนัดพ้อข้อย เขาก็บอกข้อยว่า เออ ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนนะ เออ ฉันมาถึงอย่างนั้นอย่างนี้ เออ ข้อยก็หลงเชื่อ ข้อยก็เชื่อซั้นแหล้วเนาะ เพราะว่าเดินสายฝอใหม่ๆ เขาเว้าอิหยังมาก็เชื่อหมดจ้ะ เขาเว้าอิหยังมาก็เชื่อหมด ก็เชื่อเขา บัดทีนี้เขาก็นัดไปพ้ออยู่พัทยา พัทยาก็ มื้อนั้นคือว่าข้อยก็จัดหนักจัดเต็มจ้ะพี่น้อง แบบ โอ้โห เข้าร้านเสริมสวยหมดเป็นพัน หมดเป็นพัน เข้าร้าน เฉพาะร้านเสริมสวยเฮ็ดผม เฮ็ดผมแล้วก็เสื้อผ้าต่างหาก บ่มีเงินไปยืมเงิน เออ ไปยืมเงินเอื้อยยืมเงินอ้าย ไปซื้อเสื้อผ้า เออ อยากได้ผัวฝรั่งหลาย เพราะว่าคิดว่าเขาจริงจัง เขาบ่ตั๋ว คิดว่าคนนี้แหละ ฉันต้องได้แน่นอนผัวฝรั่ง ว่าซั่นเถาะ คิดในใจ ก็เลยจัดหนัก บ่เสียดายเงินที่ทุ่มเสียไป เอาไปแต่งโตแต่งหน้าไปเนาะ กะถามว่าบ่ย้านเขาหลอกบ่ บ่ย้านเขาตั๋วเป็นสกงสแกมบ่ คือกล้าไปจั่งซี้ ก่อนที่จะนัดเจอกันนะพี่น้อง คือว่าเฮาก็วิดีโอคอลคุยกันแล้วเนาะ วิดีโอคอลก็เป็นคนจริงจ้ะ เป็นคนจริงอยู่ เพราะว่าเขาก็ตั้งแต่เขาอยู่ออสเตรเลีย เขาก็ให้เบิ่งลูกเขา บ้านเขานั่นล่ะ การทำงานเขาเนาะ ภายในระยะเวลาบ่ถึงเดือน ก็เลยเชื่อถือได้ บ่แม่นสแกมเมอร์ ข้อยก็ฟังบ่รู้เรื่องดอกจ้ะ ตอนเขาวิดีโอคอลมา ฟังบ่รู้เรื่องก็เออออไปนั่นล่ะ แล้วก็ โอ้ย วิดีโอคอลมายามใด เว้าย้อนกลับไปก่อนเนาะ ก็ขออภัยเด้อค่ะ เว้าวกหน้าวน วกไปวนมา ลืม ว่าสิเว้าก่อนแล้วก็ลืม เวลาที่เขาจะวิดีโอคอลมาพี่น้อง แล่นแต่งหน้าแต่งตาเป็นคือข้อยบ่หมู่เจ้า ย้านเขาบ่มัก ต้องสวยไง ต้องสวยไว้ก่อนจั่งซี้นะ เขาก็สิบอกว่า ฉันจะวิดีโอไปแล้วนะ 5 นาที 10 นาทีจั่งซี้ แล่นแต่งหน้าพี่น้อง แล่นแต่งหน้า ทาปากแดง คิ้วโก่งๆ หน้าขาวๆ ย้านเขาบ่มัก วิดีโอคอลมายามใด แต่ว่าบ่ได้คุยกันดอก คุยกันบ่รู้เรื่อง งน เออออไปซั้นละ แต่ว่าก็วิดีโอคอลมาตลอด ภายในบ่ถึงเดือน กะมาย้อนถึงมื้อที่เขามาเมืองไทยเนาะ เขาก็นัดไปเจออยู่พัทยา อาทิตย์หนึ่งเขามาฮอด ข้อยก็คือว่าล่ะ ไปแต่งตัวไปอย่างสวยงาม คิดว่า ฉันมั่นหน้ามั่นโหนก 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นดอก จั่งใดเขาต้องมักเฮาแน่ๆ จั่งซี้นะ ไปเลยจ้ะ ณ มื้อนั้นคือว่าไปฉายเดี่ยวไปพัทยาเลย แล้วกะเป็นหยังข้อยคือฮู้จักไปว่าติ อยู่หม่องใดว่าติ ข้อยรู้เพราะว่าข้อยเคยไปทำงาน ทำงานบาร์จ้ะ ทำงานบาร์อยู่พัทยา อยู่ 3 มื้อ ที่ข้อยเว้าไปในคลิปก่อนๆ ล่ะ ข้อยก็เลยรู้จักเส้นทาง รู้จักหม่องไปไง เพราะว่าโรงแรมที่เขาเช่าอยู่น่ะ อยู่ติดซอยที่ข้อยเคยไปทำงานบาร์ ข้อยก็เลยไปถูก แล้วก็นั่งวินเข้าไป ให้เขามารับ เขามารับตอนแรกก็หน้าตาก็อยู่ในรูปน่ะจ้ะ คล้ายๆ กันกับอยู่ในรูป ก็โอเคอยู่ บ่เฒ่าบ่แก่เนาะ ก็ตรงสเปคอยู่ กะกอด กะเซฮายเซฮัลโหลกันนั่นล่ะ เขาก็เลยพาขึ้นไปเทิงโรงแรม ก็ซี้ให้เบิ่งนั่น ซี้ให้เบิ่งนี่ บ่เว้าภาษาบ่เป็น เขาก็ซี้นั่นเบิ่งนี่ ก็ย่างไปเทิงโรงแรม ตอนแรกก็ดีอยู่จ้ะ บรรยากาศคือเพอร์เฟกต์ ทุกอย่างคือเพอร์เฟกต์ มีความรักสมบูรณ์จั่งซี้นะ สมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์ ว่าซั่นเถาะ พอขึ้นไปแล้วเขาก็ถามว่าเหนื่อยบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็ว่าบ่เมื่อย เขาก็ว่าหิวบ่ ข้อยก็บ่หิว <laughs> ข้อยก็บ่หิว เพราะทั้งที่บ่ได้กินข้าวมาเบิดมื้อ แต่ว่ามันตื่นเต้นไง มันเป็นแบบอิ่มอกอิ่มใจไปน่ะพี่น้อง มันตื่นเต้น มันเลยบ่ได้กินบ่ได้นอน ณ คืนนั้นไปฮอด บ่กินบ่หิวอย่างเดียว บ่เมื่อยบ่เพลีย บัดนี้เขาก็เลยสั่งอาหารขึ้นไปกินเทิงห้องเขา ก็กินข้าว พอกินข้าวแล้วก็บรรยากาศผ่านไปประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็บรรยากาศก็เป็นแปลกๆ อยู่จ้ะพี่น้อง เป็นแปลกๆ เป็น เป็นอึมครึมอึมครึม เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเงียบนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น เขาก็เว้าภาษาไทยบ่เป็น ทุกอย่างที่เฮาสิเว้า เฮาต้องเขียนในโทรศัพท์ไปให้ ไปแปลให้เขาอ่าน ก็ต่างฝ่ายต่างเงียบ มันก็เลยเป็นบรรยากาศอึมครึม แล้วบัดทีนี้เขาก็เลยชวนไปเดินตลาด พอไปเดินตลาดแล้ว ก็ได้เสื้อผ้ามาสองสามชุด ก็กลับมาโรงแรม เขาก็เลยพามาย่างไอ้สระว่ายน้ำ ไปนั่งเล่นสระว่ายน้ำ ไปนั่งเล่นคราวหนึ่งพี่น้อง ก็อยู่นำเขาประมาณหลายชั่วโมงอยู่ กะ ณ ตอนนั้นคือว่าฮู้แล้วว่าเฮาไปกันบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันเงียบอะ ต่างฝ่ายต่างเงียบ คือเราอยู่ด้วยกัน คือเฮาบ่แฮปปี้ เฮาบ่มีความสุข คือว่าต่างฝ่ายต่างเงียบ เขาก็บ่แม่นว่าผู้ชายที่เว้าเป็นน่ะพี่น้อง เขาก็เป็นผู้ชายแบบดูลักษณะแล้วคือเงียบขรึมจั่งซี้นะ ข้อยก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เว้าภาษาอังกฤษก็บ่เป็น คือที่กล้าไปนี่คือว่าโสไปไง โสไป คือว่าเผื่อได้ เผื่อฟลุกได้ก็เอาจั่งซี้นะ เผื่อฟลุก 50 50 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นเถาะ บัดทีนี้ก็ ณ บรรยากาศตอนนั้นคือว่าเงียบ อึมครึม แล้วก็รู้สึกแล้วว่าเฮาไปกันบ่ได้ เฮาบ่คลิกกัน แล้วก็เขาก็คือเหมือนกับว่าไม่ยอมรับในตัวตนของเราที่เราแบบเป็นคนแบบนี้ เป็นคนแบบว่า เวลาจะพูดอะไรต้องส่งโทรศัพท์ให้เขา เขาก็ทำหน้าตาแบบไม่พอใจน่ะพี่น้อง ทำหน้าตาแบบซีเรียส ทำหน้าตาบ่ชอบจั่งซี้ ทั้งที่ก่อนที่เราจะเจอกันน่ะ ข้อยก็บอกเขาแล้วว่า ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ คุณจะโอเคไหม แต่เขาว่า โอเค โอเค ฉันจะสอนคุณเอง ว่าซั่น นั่นล่ะพี่น้อง พอเฮาไปเจอกันแท้ๆ มันบ่เป็นแบบนั้นจ้ะ มันกลับเป็นหน้ามือเป็นหลังมืออย่างที่เฮาคิดไว้ เฮาก็ทำหน้าตาบ่พอใจ ณ ตอนนั้นน่ะพี่น้อง ข้อยก็น้ำตาไหลพรากพรากออกมาเลย เพราะว่าความฝันของฉัน ความฝันที่จะได้เป็นมาดามของฉัน คือมันหลุดหายไป คือว่ามันไม่ใช่แล้ว ฝันสลาย ณ ตอนนั้น ที่เขาแบบทำหน้าตาบ่พอใจ ก็บ่คิดว่าเขาจะแสดงท่าทางแบบนี้ออกมาเนาะ ข้อยก็เลยน้ำตาไหลพรากพราก ณ ตอนนั้นจ้ะพี่น้อง น้ำตาไหล ข้อยก็พยายามเช็ดน้ำตาบ่ให้เขาเห็น บ่ให้เขาฮู้ แต่มันก็เก็บบ่ได้ว่าข้อยเป็นคนไห้ไว เก็บความรู้สึกบ่ได้ <laughs> ถ้าข้อยคิดน้อยใจ คิดเสียใจนี่ น้ำตาก็สิไหลมาทันทีอย่างหลายจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้เขาก็บอกว่าผ่านไปประมาณ 5 นาที เขาก็เลยบอกว่า ตอนนั้นก็นั่งอยู่สระว่ายน้ำนำกันอยู่นั่นล่ะ ในโต๊ะ อยู่โต๊ะสระว่ายน้ำเนาะ นั่งเล่น <coughs> เขาก็เลยบอก เว้าขึ้นมาว่าเขาเบื่อ ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าคำว่าเบื่อน่ะ ภาษาอังกฤษแปลว่าอิหยัง คำว่าเบื่อข้อยก็บ่รู้พี่น้อง ข้อยมาแปลในภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยข้อยจั่งรู้ ได้อ่านแล้ว โอ๊ย น้ำตาไหลพรากๆ อีกเทื่อบัดทีนี้ คือว่าเฮาฝันไง เฮาฝัน ข้อยฝัน ข้อยมโนว่า ยังไงฉันต้อง คนนี้คือคนที่ใช่ ว่าซั่นเถาะ คือเขาจริงใจ เขาต้องจริงใจกับเรา แบบนี้ ข้อยคิดแบบนี้มาตลอดนะพี่น้อง บัดทีนี้พอข้อยได้ยินเขาเว้าคำนั้นออกมา ข้อยก็บอกเขาจ้ะ ข้อยก็พิมพ์ในภาษาอันไทย แปลในอัน Google บอกเขาว่า โอเค ถ้าคุณเบื่อฉันจะกลับละเด้อ ว่าซั่น ก็บ่อยากจะอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่ไปก็บรรยากาศมันเริ่มไม่ดีแล้ว ว่าซั่นเถาะ <laughs> เฮาบ่คลิกกัน ว่าซั่นเถาะ ก็เลยบอกเขาว่า จะกลับ บ่อยู่แล้ว ว่าซั่น เขาว่า โอเค ถ้าคุณอยากกลับ เขาก็จะให้กลับ เขาว่าจั่งซี้ บัดนี้เขาก็เลยพาขึ้นไปเทิงห้องเขาไปเอาเสื้อผ้า เพราะว่าข้อยก็ได้กระเป๋าใบหนึ่ง เสื้อผ้ามาสองสามชุดจ้ะ ว่าค่าคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเขาจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้หั้นล่ะ ก็เลยเตรียมเสื้อผ้าไปหาเขา ก็เลยขึ้นไปเอาเสื้อผ้า ข้อยก็เลยย่างคอตกลงมา แต่ว่าเขาก็ให้เงินอยู่จ้ะ เขาให้เงิน 3,000 ณ ตอนนั้นเขาให้เงิน 3,000 กลับคืนมา เพราะว่าเขาว่าข้อยเสียเวลาไปหาเขา ค่ารถ ค่าแท็กซี่ ก็ถือว่าโอเค ข้อยก็เอาจ้ะ เพราะว่าข้อยก็บ่มีเงินคือกันนะ ตอนนั้นว่าข้อยลงทุนไปหลายแล้วเด้ ลงทุนไปหลายแล้ว ลงทุนไปหาเขา ค่ารถ ค่าแท็กซี่ไป บัดทีนี้ก็ย่างคอตกลงมา หอบกระเป๋าเสื้อผ้าลงมา น้ำตาไหลพรากพรากย่างลงมาจ้ะพี่น้อง พนักงานโรงแรมเขาก็แนมเบิ่ง นั่นล่ะ เป็นตาเหลือโตนซาด เหลือโตนซาด ตอนนั้นคิดเห็นสภาพเจ้าของ ก็เลยกลับบ้านแบบฝันสลายแตกสลาย ณ ตอนนั้น ก็ยังเป็นความทรงจำจากการเดทครั้งแรก ภาษาบ่ได้ โดนเทเพราะภาษาไม่ได้ แล้วกะเฮาก็บ่ใช่คนที่จะสวยเลือกได้พร้อมหั้นล่ะเนาะ สมัยแต่กี้ กะอัน กลับมาบ้าน กลับมาห้อง ลุยหน้าหาผู้ใหม่จ้ะ บ่มีความย่อท้อ ไม่มีความย่อท้อ ณ จุดนั้น คือว่า ยังไงฉันก็จะหาคนใหม่ให้ได้ ฉันไม่ยอมแพ้ ว่าซั่นเถาะ ลุยหน้าหาคนใหม่ในเว็บไซต์หาคู่ต่อไปจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีเดทครั้งที่สองนะคะ นะจ๊ะ กะคลิปวิดีโอนี้มาเว้าเดทครั้งแรกสู่พี่น้องฟังจ้ะ ผู้ใดอยากฟังเนาะ เป็นเดทครั้งแรกที่คล้ายๆ ว่า ถามว่าเสียความรู้สึกไหม กะเสียความรู้สึกจ้ะ กะเสียความรู้สึกอยู่จ้ะ เพราะว่าเฮาตั้งใจเนาะ เป็นเดทครั้งแรกของเฮา เฮาก็ตั้งใจ เฮาฝันไว้ ก็เสียความรู้สึกอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ นะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาส่ำนี้ค่ะ มาเว้า มาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวสู่พี่ๆ น้องๆ ฟังเนาะ กะอย่าดราม่านะคะ คือมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของข้อย ผู้ใดได้ภาษา หรือผู้ใดเพอร์เฟกต์อีหยังกะโชคดีไป ส่วนข้อยคือว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ คือว่ามาแชร์เรื่องราวของเจ้าของสู่ฟังว่า มันเป็นแบบสถานการณ์แบบนี้ คือภาษาไม่ได้ แล้วก็ออกเดทครั้งแรกกับฝรั่งที่เพิ่งคุยกันไม่ถึงเดือนเนาะ เป็นแบบนี้สู่ฟังซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ อย่าไปดราม่าขนาดนั้นเนาะจ้ะ กะเพื่ออีกช่องทางหนึ่ง เพื่อว่ามาให้แรงจูงใจ แรงบันดาลใจสำหรับคนที่ก้าวเดินสายฝอพี่น้อง ก้าวเดินสายฝอใหม่ๆ ที่ภาษาบ่ได้คือกันกับข้อย อย่าย่อท้อ สู้ต่อไป สักวันมันต้องเป็นวันของเรา มาคือข้อยมื้อนี้นะจ๊ะ คลิปนี้กะส่ำนี้เนาะจ้ะ มาพ้อกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ มาพ้อกันในคลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ